พิธีมอบกระบือแก่เกษตรกรตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ และพิธีสู่ขวัญควาย เนื่องในวันอนุรักษ์ควายไทย วันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ปศุสัตว์จังหวัดแพร่ จัดพิธีมอบกระบือแก่เกษตรกร ตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ
เสร็จแล้ว การ ประชาจังหวัดก็จะเป็นคนกล่าว
และจัดพิธีสู่ขวัญควาย
รายงาน
เนื่องในวันอนุรักษ์ควายไทย
ต่อ ครับ พอพิธีเสร็จ
ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
ครับเขาก็จะ
7 มีนาคม พุทธศักราช 2560 เห็นชอบให้วันที่
เรื่องเกษตรกรกล่าวคำปฏิญาณ
14 พฤษภาคมของทุกปี
นี้ ครั้งแรกนะครับ
เป็นวันอนุรักษ์ควายไทย
อย่างที่บอกนะครับถ้าในขั้น
เนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำรัสถึงหลักการดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริเป็นครั้งแรก และเป็นการสร้างความตระหนักรู้และให้ความสำคัญในการส่งเสริมและอนุรักษ์การเลี้ยงควายไทย พิธีสู่ขวัญควายเป็นพิธีที่ทำกันเพื่อเป็นการเตือนใจให้ระลึกถึงบุญคุณของควายที่ได้ให้แรงงานไถนาให้คนสามารถปลูกข้าวได้ ซึ่งบางครั้งอาจมีการเฆี่ยนตีดุด่า จึงต้องทำพิธีนี้เพื่อเป็นการขอขมาที่ได้ล่วงเกิน เป็นการสอนให้คนรู้จักความกตัญญูรู้คุณ มีเมตตากรุณา สำนึกในความผิดของตน สำหรับพิธีการมอบกระบือตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ได้รับเกียรติจากนางสาวนิติยาพงษ์พานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีมอบกระบือในโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคกระบือ ตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้มีโอกาสได้มีโคกระบือเป็นของตัวเอง โดยเป็นโครงการช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรที่ตรงจุดสอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการนี้มีนายสุวัฒน์ ฟูบิน นายอำเภอสูงเม่น กล่าวต้อนรับ นายสัตวแพทย์ดร.สมพร พรวิเศษสิริกุล ปศุสัตว์จังหวัดแพร่ กล่าวรายงาน พร้อมหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดแพร่ คณะเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดแพร่ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงทอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลเวียงทอง และเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือตำบลเวียงทองเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ รวมมอบกระบือเพศเมียจำนวน 39 ตัว
กล่าว
มูลค่า
ครับ เสร็จแล้วทาง
1,170,000 บาทถ้วน
ประชาจังหวัดก็จะเป็นคนกล่าว
โดยมอบให้แก่
รายงาน
สมาชิกกลุ่มกระบือทองตามโครงการธธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ
ต่อ ครับ เสร็จ
จำนวน 30 ราย รายละ 1 ตัว
เป็น กล่าวคำปฏิญาณ
นายมนัส พรหมมา อาสาปศุสัตว์อำเภอสอง โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านปศุสัตว์สำหรับศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
อย่างที่บอกนะครับถ้าในขั้น
ภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือจำนวน 5 ตัว นายไพรัตน์เลือกใช้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านปศุสัตว์ที่เข้าร่วมโครงการคัดเลือกเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติกรมปศุสัตว์ ภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือ จำนวน 4 ตัว จัดขึ้น ณ ฟาร์มนายโผนเวียงนิน หมู่ที่ 8 ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่